ผู้อาวุโสฟานกำลังใกล้ตายเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ สี่ร้อยสิบสาม
คิดจะลอบโจมตีข้าอย่างนั้นเหรอ ท่านน่ะแก่เกินไปแล้ว แก่ชราเหมือนกับจีเทียนเต้านั่นแหละ ปรมาจารย์อันดับหนึ่งของสำนักแห่งความบริสุทธิ์ไม่แม้แต่จะสามารถต่อสู้และต้านทานการโจมตีของผู้มีพลังร่างโลกุตระกายดอกบัวหกกลีบอย่างข้าได้ และทำไมท่านถึงเอาชีวิตของตัวเองทิ้งให้กับตาแกมหาจอมวายร้ายนั่นด้วยกันเล่า ไอ้เจ้าเด็กน้อย เจ้านั้นมันยังไก่อ่อนเกินไป ย่า เอ๊ะ เอ๊ะ ย่า น้อย ตาแกนี่ พลังวรยุทธ์ของท่านยังไม่ฟื้นตัวกลับมาอย่างเต็มที่ แถมท่านก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกด้วยแต่ถึงแบบนั้นท่านก็ยังสามารถต่อสู้กับพวกเราได้เป็นเวลานานถึงขนาดนี้ ข้าละชื่นชมและประทับใจในตัวท่านมากจริงๆ ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีสุราให้ข้าดื่มอีกต่อไปแล้ว ฮ่า ช่างน่าเบื่อซะจริงๆน่าเบื่องั้นเหรอ เดี๋ยวข้าจะทำให้มันน่าสนใจขึ้นมาเอง ฮะแค่นี้งั้นเหรอ มาลองดูกันหน่อยสิว่าท่านจะสามารถต้านทานได้อีกนานสักแค่ไหน เขตแดนพลังอักษรเต็มรูปแบบ <coughs> เอาเลยพวกเรานี่เป็นโอกาสของพวกเราแล้วลุยลุยลุยพวกเราลุย มาเมาไม้กันเถอะ อ้าอ้า อ้าเอืออ้าอ้าเอือเอือ นั่นมันพลังผนึกตราประทับขวดน้ำเต้าอย่างนั้นเหรอ จับเขาไว้เร็วเข้าจับเขาไว้ซะ ข้ามั่นใจว่าฟานลีเทียนได้รับบาดเจ็บภายในสาหัสตราบใดที่พวกเราสามารถยืนหยัดต่อสู้ได้นานมากพอฝั่งของพวกเราที่มีคนมากกว่าจะต้องสามารถเอาชนะได้แน่ๆร่างโรกุตระกาย ร่างโรกุตระกายร่างโรกุตระกาย พลังร่างโรกุตระกายร้อยวิถีดอกบัวหกกลีบจงเปิดออก ไปตายซะ หืม ยะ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 
เอื้อ ฮ่า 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 ฮ่าฮ่า ฮ่า ไม่ใช่เป็นเพราะว่าข้าไม่สามารถที่จะป้องกันการโจมตีนั้นได้ ข้านั้นมีทั้งประสบการณ์ความรู้และมีทักษะที่มากพอ แต่น่าเสียดาย สายตาและปฏิกิริยาตอบโต้ของข้าที่มีอยู่ในตอนนี้ มันไม่สามารถตามการโจมตีนั่นทันได้
ยอมรับชะตากรรมของท่านซะเถิดนะท่านผู้อาวุโส
ข้าไม่อยากจะเชื่อสายตาของข้าเลยจริงๆที่เฟิงชิงจะสั่งสอนลูกศิษย์แบบเจ้ามาได้
พูดมากเกินไปแล้ว
เอื้อ
ปรมาจารย์ยอดฝีมือสูงสุดแห่งสำนักแห่งความบริสุทธิ์ฟานหลี่เทียน ท่านในตอนนี้นะมันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยสักนิด
ศิษย์พี่ใหญ่อย่าได้เสียเวลาพูดคุยกับเขาเลยขอรับ ท่านเจ้าสำนักได้กำชับพวกเราเอาไว้ว่าให้พวกเรารีบจัดการกับเจ้าแก่นี่โดยเร็วที่สุด และท่านพ่อของข้าก็สอนเอาไว้ด้วยว่าไอ้พวกตัวโกงในมังงะจีนน่ะพูดมากพูดพร่ำเพ้อพูดไม่หยุดและส่วนมากพวกมันก็ตายทีหลังหมดเลยนะขอรับ
ใจเย็นไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนอะไร ข้าไม่เคยต่อสู้กับยอดฝีมืออย่างเขามาก่อน เขาเป็นถึงผู้ที่มีพลังยุทธที่มีพลังร่างโลกุตรกาดอกบัวแปดกลีบเชียวนะ ใครบ้างล่ะในโลกยุทธภพที่ไม่ปรารถนาได้รับความเคารพนับถือและใครบ้างล่ะที่ไม่ต้องการเป็นปรมาจารย์ที่ทำให้คนอื่นต้องรู้สึกหวาดกลัว ท่านผู้อาวุโส เอาจริงได้แล้วได้โปรดอย่าออมมือกับข้าเลยนะ ข้าต้องการจะเห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงของท่านเป็นบุญตา <laughs>
อึก เอื้อ
ยังไม่หมดหรอกนะเอาไปอีกเอาไปอีก ว้าวนี่นะเหรอนี่คือสิ่งที่เรียกว่ายอดฝีมือนี่คือสิ่งที่เรียกว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่อยู่ในขั้นดอกบัวแปดกลีบงั้นเหรอ
ศิษย์พี่ใหญ่จัดการเขาได้แล้วพวกเราไม่ควรจะพูดคุยกับเขาอีกต่อไปแล้วนะขอรับ แม่ของข้าเคยบอกเอาไว้ว่าพวกตัวโกงในละครไทยนะมันเอาแต่พูดพูดพูดมันก็ไม่ฆ่าสักทีมันไม่เหมือนกับไอ้เหลี่ยมแล้วพอถึงเวลาบอกมันก็ตายเองขอรับ อุ๊บ ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วข้าไม่พูดแล้ว
ท่านผู้อาวุโส ถ้าหากว่าท่านอยากจะโทษใครสักคนละก็ท่านก็จงโทษตัวเองสักเถิดนะที่ท่านดันเลือกข้างผิด
ฮ่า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  เอ๊ะจะตายแล้วทำไมหัวเราะอีก
หืม หัวเราะเนี่ยนะ
ฮ่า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  ผู้อาวุโสฟาลีเทียงได้มองไปยังสาวกของสำนักจินซานทั้งหมดที่ลอยบนท้องฟ้า เขาได้มองทะลุไปก่อนที่จ้องไปยังมองดวงดาวอันนับไม่ถ้วน ดวงดาวที่เห็นได้มันเหมือนกับภาพวันวานอันรุ่งโรจน์ในคืนวันเก่าๆที่ส่องประกายต่อหน้าเขา เขาในวัยหนุ่มเป็นเหมือนกับชายผู้เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญ เขายังคงหัวเราะหัวเราะและก็หัวเราะเสียงหัวเราะของเขาดังกึกก้องไปทั่ว คุณปู่ของข้าบอกว่า
พอได้แล้วเงียบได้แล้ว หืม นั่นมัน
ถ้าหากมีปาฏิหาริย์ ถ้าหากสามารถย้อนเวลากลับไปได้ ข้าน่ะอยากที่จะเป็นหนุ่มจริงๆอีกครั้ง ถ้าหากข้ากลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งได้แล้วก็ ข้าผู้นี้ จะกระชากรอยยิ้มของพวกเจ้าทุกคนออกมาจากใบหน้าของพวกเจ้าเอง <laughs>